ครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ครับ อยู่สวน ผลไม้ ตอนนี้ผลไม้ก็ขายหมดแล้วนะฮะ ขายหมดแล้ว ว่างเปล่า ลูกไม่เหลือนะ ลูกไม่เหลือ ครับ มันจะตัดแต่ง กิ่งใหม่ ในผลไม้ก็จะมียางเลยนะ ต้นยาง ต้นยางเนี่ย ที่ยาง ครับ เพิ่งตัดได้1 คืน อีก2 วันเนี่ยเต็ม2 วันก็จะเต็ม จะเป็นแนวเลยครับมีแนว มีผลไม้แถวหนึ่ง ห่างประมาณ4 เมตร นะ4 เมตรมียางอยู่ตรงกลางนะ ยางนะอันนี้จะเป็น ผลไม้เสริมเป็นลองกองปีที่แล้วดกครับปีที่แล้วดก ปีที่แล้วดก ก็เก็บขายได้เยอะ พ่อแก่ สั่งให้เอาไปขายนะครับขายได้เยอะ ลูกสวยรสชาติหวาน หวานหวานป่าที่ไร่ที่ระยองหวานป่า เหมือนนี้ต้น กินกับน้ำพริกได้ไม่รู้ต้นอะไร 20 ปีแล้ว ไม่รู้ต้นอะไรนี่กินได้ แล้วไม่มีอะไรกินก็เอาน้ำพริกมาแล้วก็กินเนี่ย ใบที่ไปจิ้ม จิ้มลงไป กินแล้วก็กินข้าวตาม ก็อร่อยดี <laughs> ในสวนก็จะมี ข่า ข่าเนี่ยข่า ต้นข่าเห็นไหมข่า ข่า ตะไคร้อยู่ฝั่งนี้นะ ดู เดี๋ยวเข้ามาดูสวนในวันนี้ ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้วต้น สูงใหญ่ นะสูงใหญ่ ฝั่งนี้ก็มี นี่นะ ดู นี่มังคุดฮะมังคุด มังคุด นะ คุด ต้นมังคุด นี่ต้นหนึ่ง ใหญ่ สูง ลูกหมด เก็บขายมาแล้ว หมดเมื่อ2 เดือนที่แล้ว มีบ้าน อยู่ สวนยาง ต้นหมากมีต้นหมากอยู่ ต้นหมาก ต้นหมาก นี่ ต้นหมากต้นใหญ่ โอ้เนี่ยอยู่ที่นู่นเนี่ย สวนอยู่นี่อยู่ริมสวนนะริมสวน ริมสวน จะมีแดนเสา เขตแดนนี่ เสาแดนนะ แนว นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่ง ต้นหมาก ลูกหมากลูกหมากอันนี้เก็บลูกหมากอยู่ลูกหมาก ผ่าแล้วโลละ40 บาทผ่านะผ่าครึ่งตากแดด ตัวนี้โล4 บาทกำลังทำกันอยู่ มังคุด ปีหน้าน่าจะดกต้นใหญ่ ไหม ใหญ่มากต้นใหญ่ ต้นหมากต้นหมาก ต้นหมาก ต้นหมาก ต้นหมากใหญ่ ต้นหมากใหญ่ ยาง ต้นยาง20 ปี แถวเป็นแถว ครับแก่แล้วกินหมากครับ เดี๋ยวยุคนี้ไม่กินกันแล้วมั้ง หมากหมดกินมีทุเรียนฮะ หมอนทอง หมอนทองหมอนทองนี่ต้น มีจะใบ แล้ว นี่เดินมาชายล่างนะฮะ ชายล่างที่มันจะลาบลงมาข้างล่างจะติดคลอง มีคลองอยู่ ต้นหมาก ต้นหมากเห็นไหมต้นหมากนู่นนะฮะต้นหมาก วันนี้หมวกก็จะมานะ หมวกอยู่ที่ร้านนะ อยู่ที่ร้านไม่ได้มา มะพร้าวมีมะพร้าวแสงต้นทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนนะทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนทุเรียนทุเรียน นี่ก็มาชายล่างแล้ว ชายล่าง ชายล่าง นี่ เดี๋ยวก็ต้องฝาดนะนี่ต้องฝาดทำความสะอาดให้เลี่ยมเลี่ยมอย่างเงี้ย นี่ ต้นเงาะ ปีกายลิงเข้ามากินเยอะ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าจะทำไงดีลิงจะเข้ามาช่วงนี้ ลิงจะข้ามทางมา ก็ปีนตามยอดไม้เนี่ย มันจะกระโดดนะจากถนนอยู่นู่นนะถนน กระโดดขึ้นต้นไม้มันก็เลาะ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  ถึงนี้ก็โดนลงปุ๊บ นะมีเงาะอยู่เนี่ย ขึ้นยอดเงาะ ซุ่มตัวก่อน ซุ่มตัวพอเงียบๆดีแล้วก็มันก็เริ่มกินอ่ะกินไว้กินปั๊บปั๊บปั๊บ 5 นาที 10 นาทีเกลื่อนต้นนะลูกเกลื่อน มังคุดมันไม่กินอ่ะมังคุดมันเหมือนไม่ได้กินนะมันเข้ามาแต่มันไม่กิน เงาะคงจะอร่อยฝ่าเนาะ เรายังชอบเงาะเลย เงาะอร่อยฝ่า ครับ เงาะอร่อยฝ่า หมากลูกเล็กเห็นไหม นี่เนี่ย นะ เล็ก นี่รกครับอันนี้แต่งกิ่งอยู่ แต่ให้มันเปื่อยก่อนฮะให้มันเปื่อยก่อนให้มันเน่าก่อน ครับพอมันเน่าก่อนก็จะเอาไปเผาไฟ เผาไฟ แต่ง หางเทียนครับ ตรงนี้ต้องให้มันแห้งก่อน โอ้ยไม่แขนเนี่ย ไม่แขนปวดแขนด้วย ยกถังแข็งขวาถังมันทับขาเฮ้ยทับแขนนะ เยี่ยม5 วันละ วันนี้เถ้าแก่ให้มา ให้มาเอาฐาน นี่เนี้ยรก เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเผาให้เทียนว่ามีคลองนะ ไปดูน้ำคลองไหม คลอง นี่เป็นที่ชายคลองนะครับชายคลองน้ำจะท่วมถ้าน้ำตกหลับก็จะท่วม ขึ้นมาเยอะ ของก็รกนะ แต่ไม่มีงูนะ งูไม่มีจับกินหมด งูไม่มี จับกินกันหมดแล้ว อร่อย เขาบอกว่าอร่อยกัน ยังไม่ลองนะฮะ เดี๋ยว ลองก็ติดใจหาไม่ได้ โอ้ยจะลงไปอยู่ในคลองลงไม่ไหวมั้ง คลองฮะเดี๋ยวจะไปดูตรงนู้น น้ำเยอะ น้ำเยอะฮะน้ำจะขึ้นมาท่วมเนี่ยหน้าฝนต้องท่วมถึงนู่นแหละ จะขึ้นจากนี่นะขึ้น นู่นนะท่วมถึงนู่น แต่เขียวเลยไปอะ เนี่ย ป่าไผ่ เนี่ยหนองน้ำ ป่าไผ่ ตรงนี้ร่มฮะตรงนี้ร่ม แต่มันร้อนหมดแหละมีตรงนี้ร่มหน่อย ถึงหน้านี่ต้นเงาะนะต้นเงาะ มันกระดกแดงหมดแล้วแดง แดงหมดแล้ว นี่ นี่เร็วมา เนี่ยมา เนี่ยหมาไล่ลิง หมาไล่ลิงนี่ หมาไล่ลิงหมาไล่ลิง หมาไล่ลิง หมาไล่ลิง เนี่ยมา เนี่ยมา ป่าไม้ไผ่เอาไว้ค้ำ เดี๋ยวดู เดี๋ยวอ้อมไปดูน้ำ ข้างบนเป็นฝายนะ ฝายหนึ่งชั้นนะมาข้างล่างจะมีอีกหนึ่งชั้น เป็นฝายน้ำ ฝายน้ำหนึ่งชั้น นี่เดินดูไม่เยอะนะมันร้อนนะวันนี้ร้อนเดี๋ยวว่าจะเดินสัก10 นาที 10 นาทีก็เห็นไหม เห็นยางไหมยาง คืนหนึ่ง ยางเนี่ยจะเป็นแถวเนี้ย แถวยาวนี่นะ ให้ดูน้ำนะ สวยนะสวย สวยยาว ครับปะยาวเนี่ย นี่เป็นที่ลุ่มนะ พอน้ำขึ้นท่วมจากคลองมันจะล้นถึงเนี้ยท่วมถึงเนิน เป็นบางปีนะท่วมถึงเนินนู้นนะ โอ้เดินกันจอมแจ่มเนี่ยตรงนี้เฉอะแฉะ เฉอะแฉะน่าดูเลยครับ นี่ คลองนะคลองส่งน้ำ เป็นฝาย นะเป็นฝายคลอง ส่งน้ำ ลิงเนี่ยตอน เมื่อปีที่แล้วมาไล่ลิงกันไง ลิงจะเลาะจากตรงนู้นที่ผมเล่าให้ฟังอะนะ มันมาจากเขาตรงนู้นมันจะเดินเลาะเข้าป่านี่แหละชายคลองฝั่งนู้นนะมันกระโดดลงมาจ่อมไว้เนี่ย เหยียบไม้อะ มีไม้อย่างเงี้ยมันจะเหยียบแล้วปีนขึ้นมานี่เลย เลาะขึ้นนี่แล้ววิ่งจุ๊ดๆๆขึ้นอยู่นะวิ่งจุ๊บ ขึ้นนู่นนะยอดยางอะ ก็ซุ่มอยู่ยอดยางก่อนเพราะตอนนั้น มันจะเป็นพุ่มอะพุ่มใหญ่ ซุ่มก่อน พอมองแล้วไม่มีคนก็โดดจุ๊บก็ต้นเงาะ แล้วก็จัดการ <laughs> เร็ว เร็วมาก นี่น้ำ คลองครับเป็นคลองเล็กคลองส่งน้ำ ปลาไม่มี จับกินกันหมดแล้ว กินไม่เหลือ ยาวโค้งไปตามแนวฮะ กว้างแล้วนี่นะ10 เมตรนะฮะคลอง พอถึงหน้าน้ำแล้วน่ากลัวนะมันหมุนมันหมุนมันอะไรนะ มันไหลน่ากลัว นี่ฮะดู น่ากลัว ครับเห็นไหม ชายคลองเลยนะ นี่ชายคลอง เนี่ยลิงมันชอบขึ้นปีนเขาอย่างเงี้ยลิงอ่ะ เถาวัลย์เปรียงอย่างเงี้ย เนี่ยเถาวัลย์เปรียงเนี่ย เนี่ยเถาใหญ่เนี่ย เนี่ย เถาวัลย์เปรียงอ่ะ จะลิงจะตายนี่เลย เนี่ยตาย นู่นนะวิ่ง ขึ้นไปนู่น จุดๆไปเลยเนี่ย ที่ตายมัน กระโดดจากฝั่งนู้นมา จ๋อม วิ่งจืด ขึ้นนี่ก่อนถ้ามีคนอยู่ฝั่งนู้นก็จะวิ่งนี้ก่อนก็ไต่ขึ้นไปนี้วิ่งจุ๊บยอดไม้ แล้วก็มองก็ค่อยเลาะไป แป๊บเดียวครับเงาะกระจาย5 ทีนี่ก็เกลื่อนต้นหมดแล้ว แต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ปืนยิงนะ แค่ไล่ไงเห็นเท่าแก่เขาไล่อะครับ เท่าแก่เขายังได้ยิงไล่ๆยิงปืดๆนะถึงมั่งไม่ถึงมั่งนะ ลิงก็หัวเราะมั้งเห็นมันร้องเจ๊กเจ๊กกันอยู่นะ ไม่อยากทำ ทำลายสัตว์เดี๋ยวก็บาปกรรมแค่นี้ก็เกิดมามีกรรมกันอยู่แล้วเนี่ย ทำกัน เฮ้ยครับ นี่ ไหลผิดกระถางอะ เห็นไหมกี่แล้ว เนี่ย ปิ้งเนี้ยยามันก็ไม่ลงนี่ฮะ เห็นไหม เห็นไหมช่วงต่อมันเนี่ย คนกรีดเนี่ย อันเนี้ยสูงกว่านี่ต่ำกว่า มันก็ไหลไม่ถึงมันก็ไหลลงนี่ไปเลย อาจจะเมาเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปเล่าให้ตาแก่ฟังนะ เล่าให้ตาแก่ฟังว่าเขากรีดยางเนี่ยมันไม่ลง กระถางอยู่งี้นะ อยู่นะกระถางอยู่นี้ นะ กระถางอยู่นี่เห็นไหม อันนี้สูงกว่านี่มันต่ำ พอถึงนี่มันต่ำให้มันตรงนี้มันขึ้นไม่ได้อะมันขึ้นไม่ได้ เนี่ยมันขึ้นไม่ได้ ตรงนี้มันก็เลยลงนี้เลย ตรงพื้นนี่มันไม่ลงกระถางฮะ กระถางอยู่นี่นะนี่เหล็กที่ต่อท่อมา อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยว นี่ถ้าแกเห็นก็ว้าแล้ว นี่คงไม่เห็นนะ ก็โดนด่าไป เนี่ย จริงๆมันเป็นนี้ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นยัง เห็นไหม มันจะเนี้ย มันจะสูงเท่ากันอันนี้สูงกว่านี่ต่ำกว่า พอถึงนี่ปุ๊บ สูงมันก็หยดลงมาล่างนี่ก็ลงมานี่มันก็จะได้นี่ เนี่ยมันก็จะได้เห็นไหม ก็จะได้น้ำลงไปในกระถางได้ครับถ้ามัน สูงกว่า อันเนี้ยไอ้ร่องนี้มันสูงกว่าอันนี้มันต่ำกว่า ไม่ได้ครับ นี้ถ้าแก่มาตรวจงาน คนกรีดโดนวากครับผม มันบางครั้งอ่ะ บางครั้งคนงานมันก็สะเพร่าอ่ะ เกิดบางถ้วยก็จะเยอะ บางถ้วยก็เยอะบางถ้วยก็ไม่เยอะนะ นี่ยาง เนี่ยกรีดนี่ยางใหม่นะ กรีดออกมาเห็นไหม ถึงเนี้ย ทำไปร่องนิดไม่เท่าไหร่อันนี้ เสียงหมาตกใจ นกร้องฮะนกแก้วฮะนกแก้วร้องอยู่ฝั่งนู้นนะ ประมาณสักเป็นร้อยฮะ มันเข้ามากินตัวหนอนนะ นะมาถึงนี้เห็นไหม ทำให้ balance จะมีร่องเล็กๆเห็นไหมร่องเล็กๆอ่ะ เล็กๆอ่ะ จืดจืดก็หยดเปาะพอดีนี่มันก็จะได้กรีดคืนเดียวกันเห็นไหม เนี่ยกรีดเวลาเดียวคืนเดียวกันถ้ามันตรงจุดตรงเป้าหมาย มันก็จะได้ขนาดนี้เลยนะ จะได้ขนาดนี้เลยนะก็ไอ้ตรงเนี้ย ที่ให้ดูเมื่อกี้กันหน่อยนะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะ มันมีรูปแบบหลายอย่างนะเวลาทำ เห็นไหมเนี่ย ที่เมื่อกี้ที่เราดูอ่ะ คนกรีดเขากรีดตามหน้านะ จืด เห็นไหมมันต่ำ ไอ้ร่องที่จะลงมาตรงนี้มันสูงเห็นไหม เนี่ย ก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็เลยเป็นความว่างเปล่าเมื่อคืนไม่ได้อะไร น้ำยางก็จะหกนะเห็นไหมจะหล่นเนี่ย หล่นไหมหล่นไปที่พื้นแล้วก็ไปกองอยู่ที่นี่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูกองอยู่ ให้ดูก่อนนะ เห็นไหม ก็จะไปกองอยู่ที่พื้นนะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูหน่อย ปรับไปได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง